มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Guess the Flag Rush นะท่านผู้ชม map ทายธงชาตินะท่านผู้ชมคลิปที่แล้วผมพาทายธงชาติปัจจุบันไปใช่ไหมก็คือโหมดทางนี้ วันนี้ผมจะพามาทายธงโบราณกันนะท่านผู้ชมนะโบราณจนผมน่าจะไม่รู้นะโอเคนะก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทีว่าผมจะทายถูกสักกี่ธงโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยเริ่มตั้งแต่ระดับง่ายไปเลยนะท่านผู้ชมมาตอนนี้เราเข้ามาแล้วสหภาพโซเวียต ด้านขวานี่น่าจะประเทศจีนนะนี่เป็นธงโซเวียตสมัยก่อนใช่ปะ ต่อไปจักรวรรดิเยอรมันเหรออันนี้อะไรวะเนี่ย ใช่เยอรมันหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเว้ย ยิ่งธงโบราณเข้าไปอีกท่านผู้ชม อันนี้ปะวะ อ้าวพี่เด้อ ต้องอันนี้สินะโอเคขออภัยถ้าใครรู้ธงอันไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะท่านผู้ชมบอกผมที สหราชอาณาจักรเฮ้ยนี่ธงอะไรวะเนี่ยมีรูปเรือด้วยเว้ยท่านผู้ชม อันนี้มันจะเกี่ยวกับจีนอะไรไหม ไม่รู้ สหราชอาณาจักรผมว่าอันนี้ เฮ้ยต่อมาน่าสนใจว่ะอันขวามือนี่เป็นเกาหลีไหม ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้น่าจะเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นนะจักรวรรดิญี่ปุ่นใช่ปะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลย อ้าวเมื่อกี้ผมว่าเกาหลีอันนี้มันไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวต่อมาเกาหลีสมัยก่อนเหรอ เกาหลีอันนี้มันปัจจุบันใช่ไหม เป็นธงเกาหลีปัจจุบันเว้ยแต่อันนี้น่าจะธงสมัยก่อน จักรวรรดิฝรั่งเศส จักรวรรดิฝรั่งเศสเหรอ อันนี้ไหม อันไหนวะ ฝรั่งเศสอันนี้มันธงปัจจุบันเว้ย อันนี้ป่ะธงสมัยก่อนเอ้า สมัยก่อนกับปัจจุบันก็เหมือนกันเหรอ เอ้า ธงเหมือนกับปัจจุบัน <laughs> ผมผิดจักรวรรดิโปรตุเกส แต่มันคุ้นทั้งสองเลยวะท่านผู้ชมวะทำไงดีวะ แต่มันคุ้นๆทั้งสองเลยวะ จักรวรรดิโปรตุเกส แต่อันนี้มันคล้ายๆธงปัจจุบันธงปัจจุบันมันจะเป็นสีแดงเว้ย มันไม่มีส้มขาวน้ำเงินใช่ไหม แต่อันนี้มันก็คล้ายๆไปแต่ผมว่าอันนี้มันมีสีเขียวมันมีสิทธิ์ เอาผิด <laughs> วิเคราะห์ตั้งนานเอาสรุปอันนี้เหรอคือจักรวรรดิโปรตุเกสสมัยก่อนโอเค ต่อมาแอฟริกาใต้เหรอ อันนี้ปีอะไรเนี่ย1928ถึง1994แอฟริกา แต่อันนี้มันมีอะไรมารวมกันเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันมีจริงเหรอธงอะไรเนี่ย มีธงหลายประเทศมารวมกันอันนี้ไม่น่าใช่นะ ผมว่าแอฟริกาสมัยก่อนน่าจะอันนี้หรือเปล่า เอาผิดเหรอ แอฟริกาสมัยก่อนเขาเอาธงหลายประเทศ หรือเขาตกเป็นอาณานิคมของประเทศอะไรหรือเปล่าหรือยังไงวะอันนี้ผมไม่รู้ ราชวงศ์ฉิงเหรอราชวงศ์ฉิงประเทศจีนหรือเปล่า แต่อันนี้มันก็ใกล้เคียงนะแต่ผมว่ามันน่าจะอันเหลืองไหมแต่จีนปัจจุบันมันก็ธงแดงไว้ท่านผู้ชมเว้ย ไม่รู้อ่ะ ผมว่าน่าจะอันเหลืองแต่อันเหลืองมันเหมือนจะมีวงกลมญี่ปุ่นไหม ใช่ป่ะผมก็ไม่ค่อยรู้นะธงโบราณตอบอันนี้แล้วกันเอ้าถูกเฉย อันนี้จักรวรรดิเม็กซิกันเหรอเม็กซิกันสมัยก่อน เม็กซิกันอันไหนวะแก เม็กซิกันสมัยก่อนเหรอ สมัยก่อนอันนี้ไหม หรือสมัยก่อนอันเนี้ย เอ้าถูก มีรูปนกอินทรีหรือเปล่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูระดับต่อไปกันเลยท่านผู้ชม โอ้ my god โหมดแข็งอะไรวะ <laughs> นะอันนี้น่าจะ hard mode อะไรประมาณนั้น โอ้โหแค่ภาพโหลดฉันก็เรียบร้อยแกรนโคลอมเบีย โคลอมเบียสมัยก่อนเหรอ โคลอมเบีย อันนี้มันเขียนว่าอะไร อันนี้ก็เขียนว่าโคลอมเบียในธงผมตอบอันนี้เอาถูก จักรวรรดิอินคาเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ยฉันไม่รู้อันนี้ปะขาวๆ เฮ้ยถูกเฉย ฝรั่งเศส1815เหรอโอ้โหนานมากนะ มัน200 ปีหรือเปล่า ถ้านับตั้งแต่ปัจจุบันนะท่านผู้ชม แต่อันนี้มันไม่น่าใช่ไม่รู้อ่ะลองตอบไปดิให้ถูก เฮ้ยอันนี้เน็ตไม่โหลดหรือธงเป็นแบบนี้เหรออันนี้เป็นดำนะ ดำคาดแบบน่าจะลายหินหน่อยโอ้โหน่าจะสมัยไหนไหม อันนี้น่าจะโอ้โหอันนี้ดำหมดเลยเว้ย แอมบาซิดคาฟิเลตอ่ะอันนี้ผมอ่านผิดก็ขออภัย อันนี้ผมเดาแล้วกันอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะนะผู้ชมดำเลย อิดเคถูกหัวอันนี้ อูเมยัดคีบเหรอ อูเมยัดคีบอูเม <laughs> อ่านผิดไม่รู้เอ้ยมันเป็นธงขาวอ่ะแต่อันนี้มีฟ้าคาด มีขาวแล้วก็คาดฟ้าตอบอันนี้ อ้าวผิด อันนี้ตอบอันขาวโอเค ต่อมาอาณาจักรวรรดิมาทาเหรอ ให้มันของประเทศอะไรวะเนี่ย ผมตอบอันที่มีดาว อันที่มีดาวหรือเลื่อนนี่วะเฮ้ยถูกเลยผมเดา จักรวรรดิเขมร แต่มันคุ้นทั้งสองอันเลยแต่อันขวามือไม่น่าใช่ผมว่าอันนี้ เฮ้ยถูกเฉยจักรวรรดิเขมรโอเค อันนี้จักรวรรดิมองโกแต่ขวามือผมไม่รู้นะอะไรแต่มองโกนี่อันนี้แน่นอน ถูก จักรวรรดิแม่มดเหรอคืออะไรอ่ะ อันไหนอ่ะ อันขวา ผิด สรุปอันนี้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะใกล้บ้านเราเวียดนามใต้หรือเปล่า เวียดนามผมว่าอันซ้ายนะ โอ้ขวาไม่คุ้นเลยเว้ยผมตอบอันนี้เอ้าพี่เหรอเอ้า สรุปก็อันเหลืองนี่ใช่ปะ อันนี้มันอ่านว่าอะไรนะผู้ชม ไวจายานากาล่าเหรอ นากาละ <coughs> อะไรวะ เฮ้ย <coughs> อาณาจักรอะไรเนี่ย ทำไมไหนวะเนี่ย มีรูปหมูด้วย ผมเดานะขวามือแน่นอน เอาถูกเว้ย อันนี้อะไรเนี่ย จากาวคาเนต จากาว อันไหนอ่ะ อันนี้ป่ะ เอาพีเดอร์แสดงว่าอันนี้ประเทศอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย อันนี้ผมไม่รู้จัก ไม่คุ้นเลยธงโบราณ บอกเลย อันนี้ทิเบต อาณาจักรชาวทิเบต อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกันผมว่าอันนี้ ถูกอาณาจักรปลอดภัยอะไรวะ ประเทศไหนเนี่ยแต่ด้านหน้ามีสมัยรัตนโกสินทร์ด้วยท่านผู้ชม อันนี้ไม่คุ้นว่ะมันแปลไทยเป็นอะไรวะเนี่ย ซาอ๋ออันนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าซาวิปเอ็มไพผมอ่านถูกปะราชวงศ์ซาวิปไม่ใช่ซาวิป อันนี้ปะ ถูกราชอาณาจักรรัตนโกสินทร์ของประเทศไทยเรานั่นเองธงขวานี่ ไม่ใช่ซ้ายนี่มันสมัยแบบ ยังไม่นานใช่ไหมผมว่ามันคุ้นๆอยู่ รัตนโกสินทร์เว้ยต้องมีช้างไอ้ถูกเฉย อันนี้อะไรเนี่ยจักรวรรดิซิกอะไรเนี่ยโอ้โหธงคล้ายกันมากนะผู้ชมจักรวรรดิซิกอันนี้ผมเดานะแต่โลโก้คล้ายๆกันนะผู้ชมตอบอันนี้ถูกปะ ผิด สรุปนะจ๊ะอันนี้โอเค เอลซัลวาดอร์1875 1877แต่ทางซ้ายนี่ที่ผมเดามันเหมือนพวกประเทศจอร์เจียอะไรหรือเปล่าวะ เอลซัลวาดอร์ผมว่าอันเนี้ย ถูก โอเคโอ้โหขนาดระดับ hard มีอีกระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมโหมดบ้าก็คือระดับ insane หรือเปล่าทำใจแป๊บนึงโอเคเข้าไปเลย โอ้โห ไม่คุ้นเลย สาธารณรัฐลาชูก้าแต่ธงอันนี้ โอ้โหอันนี้มันอยู่แถวไหนวะแถวไหนวะราชูก้าเหรอรูปกษัตริย์นี่ปะ ผมขอตอบนะ ถูกเมืองอิสระดันซิก อยู่ไหนอะ Free City of Dancing เฮ้ยสมัยไหนเนี่ย อันนี้น่าจะเก่าลงไปอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม อันไหนวะ Free City อันนี้เป็นของประเทศอะไรวะพอตอบอันเนี้ย เอ้าถูก อันนี้อะไรนี่ลูเบิร์กเหรออันสุดท้าย Hanseatic City of Lübeck อยู่ทางเยอรมันปะ <laughs> อันนี้เหรอ เอ้าถูกเว้ย Kingdom of Lion เหรอให้แต่มีรูป Lion อันนี้ผมขอตอบมาเนี่ย Duchy เหรอ Duchy of Bear เหรอเบตหรืออ่านว่าเบทนี่อะไรหรือเปล่าโอ้ไม่คุ้นเลย พอตอบอันเนี้ย เอาถูก Republic of Amalfi Amalfi อันนี้เหมือนจะคล้ายๆทางอังกฤษ ผมขอตอบอันนี้ เอาถูก Republic of Pisa เหรอปีซ่า ปีซ่า อันนี้ขาวดำไม่น่าใช่ ผมขอตอบอันนี้ เอาถูก อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เคยเห็นเลย อีกกี่ด่านจะหมดเนี่ย อาร์ติออกอาร์ติกออกอาร์ติกออกเหรอ อันไหนวะ สุ่มเอาอันนี้ เอาถูก เทรบิซอน Empire of Trebizond โห อันไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่ ผมไม่รู้จริงๆนะผู้ชมไปอันนี้ผมถาม Google นะ อันนี้ผมขออภัย <laughs> ธงคือนานมาก ผม search ใน Google นะท่านผู้ชม ธงตั้งแต่สมัยปี 1204 ถึง 1461 นะ ถ้าผมไม่ผิดนะ อันนี้ใน Google เขาบอกมา อันนี้นะเขาบอกนะ ถูก โอเค ผมก็ผ่านทุกด่านแล้ว นี่ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับธงโบราณของเรานะ ที่แรกผมกะจะเล่นเวอร์ชันไทยมันก็แปลแปลกๆ ผมก็เลยลองภาษาอังกฤษ ผมกลัวผมอ่านผิดไง เพราะว่าธงโบราณมันก็ชื่อประเทศเขาก็เป็นชื่อประเทศสมัยก่อนก็ต้องเล่นแบบ ดูภาษาไทยไง กลัวอ่านผิดให้ท่านผู้ชมฟังผิดอะไรประมาณนั้น แปลไทยอังกฤษสลับกัน โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยถ้าใครมีความรู้เรื่องธงชาติหรือประวัติศาสตร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเรื่องธงโบราณโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโอ้โหก็จะผ่านได้ยากอยู่นะ